ฮึบปั่นเป็นอยู่บ่ล่ะ ปาโตพี่น้องเอ้ย พุ่น เอา วนไปพุ่นวนไปพุ่นวนมาพี่บัดนี้ ว้าว <laughs> พอดีบ่ล่ะพอดีบ่
โดย
มักอยู่บ่มักอยู่บ่
มัก
มักบ่สีนี่
โดย
มักสีนี่เนาะอ่ะ คันเบาอันคันลุงเอาให้เจ้าเอาบ่
เอา
เอาบ่
โดย
ลองมึงดูหมักลิงมันดังอยู่หมักลิงมันน่ะ กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องทางลาวสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ทางไทยพ่อแม่พี่น้องทางต่างประเทศเนาะพี่เนาะเอาพี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องกับลุงเฮิม ชาแนล คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็ได้เนาะพี่เนาะ อยู่บ้านวังคูนเมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เร่งด่วนจ้อจันเข้ามาพี่น้องเนาะ อ่าเหยียบรถจวดๆมาเลยพี่น้องเนาะอ่าตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ ห้าโมงหน่อยๆพี่น้องเอ้ย แต่ว่าแดดจ้ามานี่เนาะพี่เนาะเอามามื้อนี้ก็บ่ได้มาตัวเปล่าเนาะพี่น้องเนาะพอดีมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นให้ลุงมาเซอร์ไพรส์น้อง แก้วตาพี่น้องเนาะซื้อรถจักรยานให้น้องปั่นไปโรงเรียนมาซั่นว่าเอา ก็จังได๋ก็ดีใจนำน้องเพิ่นเนาะพี่เนาะจังได๋ก็ต้องกราบขอบคุญขอบคุณขอบมุกขอบใจทั้งอ้ายใหญ่ใจดีเฮาเนาะพี่เนาะ เพิ่นก็ให้ซื้อจักรยานให้น้องแก้วตาแล้วก็สมทบให้เทือนน้องเบิ้ลนำสองร้อยเหรียญมาซั่นว่า เอาจังได๋ลุงก็ต้อง กราบขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้ออ้ายเด้อขอให้อยู่ดีมีแฮงอย่าเจ็บอย่าจนร่ำๆรวยๆเนาะ ไปพี่น้องมามื้อนี้ก็ มาผู้เดียวคือเก่าคือเดิมทางทีมงานก็แยกย้ายกันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะพี่เนาะไปมีงานเก็บอยู่ไสก็ไปเฮ็ดเวียกตามหน้าที่ไผมันเนาะพี่เนาะเอา ฝากพี่ฝากน้องฝาก เอฟ ซี เนาะพี่เนาะกดติดตามอ่าเข้ามาเบิ่งมาชมนำกันพี่น้องเอ้ยเฮ็ด อ่า บุญเฮ็ดกุศล อ่าพี่น้องเบิ่งก็ถือว่าพี่น้อง อ่าทำบุญทำกุศลนำกันแล้วเนาะพี่เนาะเอาไปพี่น้องไป ไปโอไปล้มน้ำนองแก้วตาพี่น้องเอ้ยเพิ่นคืออยู่อยู่พ่อเมื่อกี้เห็นย่างไปย่างมาอยู่เนาะพี่เนาะไปพี่น้องไป เอาเนาะพี่เนาะมามื้อนี้ก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยลุงก็อ่ามาค่อยค่ำลงแรง อ่า โห มามื้อนี้คือมีรถตู้จอดอยู่หน้าเฮือนอ่าน้อง อ่า แก้วตาพี่น้องเอ้ย
มาแต่ไสเด้
โดยมาแต่สวรรณเขต
โดย
โดยสบายดีเด้อ
สบายดี
โดยสบายดีอีล่ะ
สวัสดี
บ่บ่
ขุดหยังกันนั่นน่ะ
เยี่ยมเอ้ย
อิ บเอ้ยเอาแต่แนวกันญาติมาให้กันเบิ่งเนาะ ญาติมาตุนตัว
บ่
ฮะ
บ่ได้ย้าน
กินพร้อม
กินพร้อม
เว้าแท้บ่ได้เนี่ยนะ
เอากะเว้าแท้นี่เด้กินตัวนี้เด้
ญาตินี่ล่ะ
ย้านบ่
ญาติญาติญาติ
ย้านยังมันบ่ได้ครบ มันบ่ได้ครบให้เจ็บ
บ่ครบมันก็เป็นแต่ญาติมันจักกะเหนียม อ่ากินแบบนี้เลยบ่ดูว่าไหนๆเนี่ยนะขออนุญาตถาม
หัว
กินแบบนี้เลย
กินแบบนี้เลย
ฮู้อยู่ว่าว่าขั่วหั่นน่ะแต่ว่า
กินแบบนี้เลย
แม่นบ่ตุน
นี่เด้มันมีตัวแบบนี้ก็นี่เด้
อ่าแบบนี้ลุงเห็นเขาเจ้าขายลายอยู่น้องแบบนี้นะ
แม่น
อ่าแต่แบบแต่แบบอันโตเป็นโตหั่นน่ะแบบ
กินเลย
แล้วคนหล่อๆเป็นของลุงเนาะโอ้
ฮะ
โอ้ยมึงกู
อ่าลูกหลานพาเอิ้น
บ่
แม่น อ่าเป็นอ้ายใหญ่หมู่เลยลูกหลานเอิ้นลุงลุงลุง
<laughs> โดย โดย
อ่าก็เลยไล่ลุงน้ำเขา
<laughs>
อ่าถ้าสมือนี่โอ้ถ้าถามถามว่าหน้าตายังรอบ่
บ่
ก็คือเจ้าเห็นนั่นแหละ อ่าได้ยังกินแล้วล่ะ
บ่มี
กิน
บ่มี
จำแจ่ว
โดย
จำแจว
โดย
โอ้ยเนาะ
นี่เด้ดอกแด้นี่เด้
อ่านแดด
บ่ได้พาน้องไปขายของมามื้อนี้เฮ้ย
บ่มื้อนี้ มื้อนี้บ่
โดย
บ่ได้ไป
บ่ได้ไป
แม่น
อืมเอาสบายดีได้อเด้อโดยโดยโดยฟ้าวแล่นจันจ้อขึ้นมา
อ่านอ๋อ
อ่าเวียกอยู่เมืองพีนก็เลยขึ้นมาพี่เลย
อืม
โดย
ได้อ่าเปลืองน้ำมันรถเลยมารอบเดียวซะว่ะ
โดย
อ่า มีแต่มาม่าและอยู่ในรถฮะจักหน่อยจะไปเอา แก้วตามื้อไปโรงเรียนบ่ลูก
เดี๋ยว
โดย
เออมื้อไปโรงเรียน
เช้าจะหาหน่อไม้
มื้อเช้าได้จักถุงมื้อเช้านี่
<laughs> ได้หกถุง
บ่ ไปโรงเรียนย่างไป
ย่างไป
มีหมู่จักคนแล้วล่ะ
ห้าคน
มีหมู่ห้าคน รุ่นเจ้านี่ได้ บ่
โดย
เออมีหมู่ห้าคน
ตอนอ้อ
โดยโดย
ชี้หน้า
ย่างไปเบิดซุคนเลยบ่เอื้อย
หมดทุกคนเลยย่าง
อื
บัด
ม
ตอนเช้าเขาอายเขาไปส่งในรถแล้วบอกย่างอ๋อ
โดยโดย ตอนเช้าน่ะไปส่ง
โดยตอนเช้า มูล พอเราไปส่งในรถจะมันผู้เดียวมันย่างผู้เดียวมัน
เออตอนเช้าน่ะหมู่น่ะเขาเจ้าพ่อพ่อเขาเจ้าไปส่งเอารถไปส่ง
โดย โดย
น้องอ่าน้องแกตาย่างไปผู้เดียว
โดย
บ่ย่านบ่นางย่างไปผู้เดียว
ย่างคือกันเนอะอยากเรียน
เอ ออันอันชุดนักเรียนเพิ่นบ่อันตากไว้นั่นน่ะ ชุดนักเรียนไผ ชุดนักเรียนน้องน่ะบ่
อ่าโดย
เออ ใครอยู่ตอนนี้เนาะน้ำมีใส่เลยเนาะ
โดย
เออ เอานิบไม้ให้ว่าเนี่ย
ก็แต่ยากกัน จอกกัน
มีจักโตเสื้อผ้านักเรียนน่ะ
เจาะเยตรังเจาะ
บ่ล่ะ
เอาเจ้าเอาชาม
เจาะกู
บ่นาง
ใบฮอละเต็งกันไป
เยตรังเจาะ
ได้ชามเราเรียนจะเรียน
บ่นางเสื้อผ้ามีจักโตชุดนักเรียน
ตัวหนึ่ง
สอง
มีเสื้อสอง
โดย
สิ้นหนึ่ง
โดย
โดย
อ๋อ โดยโดย
อ้าวกันอันนั้น
ว่าง่ายๆว่าเสียสละให้ผู้เดียวนี่เรียนบ่ไอ้นะ
โดยแม่นแหละ
อันนี้นี่บ่คือนี่ก็คือพ่อเขาเฮียนนี่ได้นี่นะที่จริงมันพ่อส่งนี่ได้นี่นะ
ได้กันบ่มีเงินลูกเอ้ยน้อง
มีเงินส่งคนเด้ผู้เดียวนี่ยังบ่รอดเลย
เอ
ผู้เดียวนี่ก็
อ
เงินผู้ก็ให้หมดบ่มีบ่ได้ให้
มื้อเช้านี่ได้จักถุงก่อนเอาไหมลืมเอ่อลืมถามได้ถุง
มันอะไรไป
หก
ได้หกถุง
โดย
ไปกับไผแน่
สามพ่อแน่แม่แน่มันแน่
เอ อไปสามคนมื้อเช้านี่
โดย
อ่ะผู้ใหญ่ลูกสาวใหญ่ได้ซะ
นึ่งข้าว
นึ่งข้าวโดย
นึ่งข้าว
นึ่งข้าวทา
อ๋อ
ไปเก็บ บกตักแดหั่นแหละ
ไปเก็บบงแรก
โดย <laughs> พาน้อง
ยอมเลย
ๆเฮา
กิน
ว่ะ
เฮาไปเห็นอยู่บ้านอย่างนะตอนนั้นเขาเห็นเทือแรกที่เขาเจ้ากินลักแร้ได้อันอันบ้งนี่กินบ้งนี่น่ะ
โดย
เขาไปเห็นเขาจนตกใจเขาว่าเขาเขาตั้งใจซอกมึงตอนแรกนึกว่าเขาเจ้าไปคุยเขียดนึกว่าไปหาเขียดอย่างสินะ พอซอกมึงเขาเจ้ามันได้หลายกว่านี้แล้วมันเป็นแต่ย่านได้เพิ่น
โดย
อ่ะสบายดีพี่น้องในลูกละ
สบายดี
โอ้บ่ได้ขายสาลี่บ่มื้อนี่
บ่
เป็นให้คือบ่ขายมื้อนี่นะ
อึดเงิน
ฮะ
อึดเงิน
เอาคือว่าอึดเงินขายสาลี่มันก็ต้องเป็นกำไรกำไรก็จังเอาเอามาขายต่อ
เอา
อันนี้ผมว่าอึดเงินมื้อซั่นว่าเออ มื้อสิย่างไปบ่ลูกหลานมื้อน่ะ
โดย
อ่า โดยคันบ่าวซื้อจักรยานมาให้นี่เอาบ่
โอ้ย
รถถีบมาให้เอาบ่
เอา
อยากได้อีบ่
จากได้
โอ้ยเนาะมื้อใดเด้สิมีเงินซื้อให้เด้เนาะ อ่า โดยโดย บ่ได้ไปขายของบ่น้องตุ้มมื้อนี้น่ะ
ชีวิต
ไปคือกันแต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ไป
บายเอ้ย
เป็นได้ไดคือบ่ได้ไปมื้อนี้
มื้อนี้บ่เพราะว่าอากาศ
โดย
จะอัดอ่อนเยอะ
มันคือฝนสิตกแน่
อากาศคือฝนสิตกแน่
แม่น
เสคือมันร้อนหัวจะแตกอยู่
บ่บ่ <laughs> บ่เช้านี้ค่ะเพราะว่าว่านนี้ฝนตกเด้
อ่า อ่า ทำท่าทำท่าคือสิตก โอ้
แม่นแล้วก็บ่กล้าเอาปานใด
โดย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 
เพราะว่าทางไปขายก็มันยากๆแน่
ขายทั้งนี้คือว่านี่
อ๋อไปขายบ้านอื่นเด้น้องบ่ได้ไปขายแถวบ้าน
ไอ้ตั้งอ้อใส่ตรังจะเอา
อ่าเลาะเลาะไปเรื่อยๆ
แม่น
เออเบิดซุมือบ่นั่งกันไป
อันหนึ่ง
โดยหมดซุมื้อ
อื
บ่
อันหนึ่ง
ม
หมดก็ต้องให้หมด
อันห้ามวยตี
โดย เอาคันนั้นของไผจะคันนั้นน่ะ
คันมันเพแล้ว
เพ่เลย
อืม
เอามันขี่บ่ได้ได้ว่าซั่นน่ะนะ
ไม่ได้เนาะ
<laughs> เออ โดยโดยไปหาหน่อไม้ข้าวกินหมดหรือบ่ข้าวกิน
<laughs> หมดแล้ว
หมดแล้วเก่า
อ้า วพี่น้องเอ้ยขมังอีกแล้ว
<laughs>
เป็นงานจีนนี่ล่ะเจ้านะ <laughs> ไปแบกไม่บิ๊ก โดย
จีนก็บ่ไปเอา
จีนกับเขาเจ้าบ่จ้างบ่เดี๋ยวนี้ดูว่านี่เลย
เขาบ่ได้จ้างแล้วก็
เศร้าแล้ว
เขาเศร้าเลย
เช่าแล้วเด้อ
เออ
ไปหาแต่ละไม้นั่นแหละ
หาแต่หน่อไม้
เด้อ
อ่าอ่าได้ยังได้กินข้าวแรงมาที่นี่
<laughs> บ่มีหยัง
จำแจ้ว
จำแจวอีกแล้ว โอ้โห
แด่แล้วไปเอาดักแด่
ลักแร้
<laughs> ลักแรกก็ไม่ได้จ้ะ
ยกเพิ่นเอาตัวเอาสิได้ไปซัก ป๊าดพี่น้องเอ้ย
แม่นหลายคนไปเอาเด้
นึบนับนึบนับอยู่คันว่ามันลายเฮงเป็นตาย้านเด้
อืม
อันนี้นี่ปกตินี่เอ่อ บ่กล้าจับหรอก เขาเจ้าสิกินแต่โตมันเป็นเป็นนักแร้เนาะอันนี้มัน
เป็นบง
มันยังเป็นบ้งอยู่ยังเป็นตัวบ้งอยู่มันบ่ขมบ่อันว่านาง
บ่ได้คม
บ่ขมบ่เอ้ย มันเป็นแต่ขมแต่เหรอ
แซ่บคือกัน
ฮะ
ตก บ่คันว่ามันใหญ่เนี่ยบ่ได้คมเพราะว่ามันยังน้อยแล้วมันคม
มันมันอยู่เลย
ไม่เบียก
ตัวแบบมัน
เออ มันยังกินขี้เหล็กอยู่
แม่นละคมโดยแบบมันลงมาแล้วแล้วก็บ่ได้คม
ขมแบบนั้นเนาะ
นกก็คือ
อ๋อคันว่าใหญ่แล้ว อ่าใหญ่กับบ่ขมแต่ว่ายังน้อยนี่ขมอยู่ เฮือนน้องตูนพี่น้องใกล้ๆสิแล้วเดี๋ยวตัวนี้นะ อ่าโธ่ โดยค่าสร้างเพิ่นจ้างเพิ่นเฮ็ดนี่เบิดอันเท่าไหร่น้องล่ะฮู้บ่
เจ้าเล่นสไตล์ยังไง
โอ้ค่าเพิ่น ก่อฟ้านี่บ่ สามสิบล้าน
เบิดเลยแล้วเบิดเลยบ่
บ่มีแต่เพิ่น ก่อฟ้าแล้วก็ต่อเสา เท
อ๋อก่อฝาต่อเสาอันนี้ทั้งหมดทั้งมวลสามสิบล้าน
โดยเพราะว่าเพิ่น
สิบล้านหรือสามสิบล้าน
สามสามสิบล้านเนาะวะแล้วก็เพิ่นตอนเพิ่นก่อแอลตอนทบิดก็สิบปลายล้าน
ปอ โดยเดี๋ยวมาก่อฝาขึ้นอันนี้อีกนะสามสิบล้าน
โดย
เฉพาะ สร้างชื่อนี่เบิดสี่สิบล้าน
สี่สิบล้านแล้ว
ปอ
ปัง สามสี่สิบปลายล้าน
ตาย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 สิได้เฮือนหลังหนึ่งนี่มันเป็นธรรมดาตัวนี้นะ
แม่น
โอ้ยพี่น้องเอ้ย เอา แต่ลุงยังไม่มีปัญญาได้แบบนี้นะว่าแท้ลุงมีปัญญาเฮือนลุงซ้ำนี่แหละ
ว้าวไป
อ้าวอีหลีซ้ำเฮือนน้องแก้วตานี่
ว้าวไป
เอาอีหลีเนาะล่ะเนาะอ่า
บ่ได้สั่งรถให้ดอก
โอ้ยว่าไปเรื่อยๆสั่นแหละคันว่าเอาหั่นนะ
ตายท่านเว้าไป
เอออ่าเดี๋ยวขออนุญาตถามมาที่เนาะ อ่าเฮือนอ้ายนี่อ่าอ่าชุบเอื้อยนี่ถือศาสนาผีหรืออ่า ศาสนาพุทธ
นาพี
ศาสนาผี
อ๋อถือผี
โดย
โดยโดยอ่าว่าไงยังถือฮีตผีอยู่
โดย
อ่าอ่าศาสนาพุทธอ้ายบ่ได้ถือบ่
บ่
บ่ได้เข้าวัดบ่
บ่
เออแต่มีงานนี่ไปวัดอยู่
เออไป
ไป
ไปเที่ยวงาน
โดยอือ
อ๋อแต่ว่าถือนี่ถือผีเนาะ อ่าฮีตผีกับอ่านี่นี่มัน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 เป็นฮีตเป็นว่า
แม่นแหละ
เออถือมาแต่พ่อแต่แม่
โดยแต่ปู่แต่ย่า
โดยโดยแต่ปู่แต่ย่า
โดย
ก็ถือกันมาเนาะผู้ใดเปลี่ยนเป็นศาสนาพุทธก็เปลี่ยนมันบ่
โดย
ตูนตัวได้นะ
คือกัน
คือกัน
โดย
เอ้าหน้าตาคือตัวเป็นไตอันว่า อาใส่สินเข้าวัดเถอะเฮ้ย
เออ
บ่เป็นตาแต่งตัวใส่สินงามๆใส่เสื้อสินไหมผ้าไอ้ผ้า
เว้าไป เว้าไป
สบายอันเข้าวัดอ่าทำท่านแท้ เอาอีหลีบ่ได้ว่าไปได้นี่นะเอ้ย
เว้าไป
เอ้าทรงมันคือเนาะ
ทรงคือเขาวัดบ่
ทรงคือเขาวัดทรงคือเขาวัดคือคือคนดีว่าง่ายซะ <laughs> เอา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 เลย
สั่งยอแท้เนาะ
อ่าแก้วตา ไปไปรถไปเอาของไป บ่เอาอีหลามาพี่น้ำเนี่ยไป อีเอื้อยน้ำเนี่ยสามาพี่ <laughs> เอาพี่น้องเอ้ย
น้องตูนขอตัวเลยเด้อ
ฮะ ไปเลยบ่
โดย
โดยเอาโอเคสบายดีเด้อนางเด้อ
สบายด
โอี้ยเนาะไปหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำไว้เตรียมให้ผัวกินบ่
อยากไปเพื่อ
<laughs> ไป เอาเอาพี่น้องเนาะ อ่าเอาน้องมาเอา
อืม
มาม่าพี่น้องเอ้ย มาทางนี้ล่ะมาทางนี้ทางพี่ทางพี่ ไปเก็บรักแด้มือมือเช้านี่นะ ได้ซ้ำเห็นที่เห็นนะบ่ดูว่าไปเก็บไม้นั่นนะ
ได้ พอกิน
ได้พอกินอยู่ อีหล่าซื้ออย่างนั้นนางเจ้าน่ะ
ไปนะ
เจ้าน่ะ น้องพิมพ์เป็นบ่ พิมพ์เลยกับน้องแก้วตา เออโดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยพาโตเนาะพี่น้อง
ตอนนะ
เอาเอา รถนี่ก็บ่สตาร์ทไว้บ่ได้เลยพี่น้องฮ้อนแฮง เอ้ยคันขึ้นเป็นเตาอบ พิลึกพิล่ำนะพี่น้องเอ้ยนะ อ่าโธ่ โดยโดยฮ้อนแห้งฮ้อนแห้งพี่น้อง
แต่จันละไทยกินทริบันนากิ
เอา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  เอ๊ะอิหยัง ยิ้มหยังยิ้มเปื่อยๆบัดทีนี้เฮ้อ เปิดท้ายรถบุญนู้นนี่ อ่า อยากได้ป่ะนี่
อยากได้
อยากได้
โดย
อยากได้ขึ้นไปเอา เฮ้อ
แต่เจ้าวัดนี้
ขึ้นได้ป่ะขึ้นได้ป่ะ
ขึ้นได้
ขึ้นได้ เบิ้งเบิ้งลุงสีนี่มาให้ เอาเอาเอามาจับอยู่ดูละจับอยู่จับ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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันเดี๋ยวมันนี่แล้วมันไม่เหนือมือเอาอีน่ะ อ่ะยกมาให้น้องดู อ่า นี่ ลองมึงดูลองมึงดูลองมึงดู โอ้ โอเคบ่ลองปั่นลองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาพี่เบิ้งเจ้าหันหน้ามาทางนี้หันหน้ามาทางนี้ มาปั่นมาให้บ่าวมึงดูปั่นมาให้บ่าวมึงดูปั่นมาให้ลุงมึงดู พอดีบ่วะ เบิ้งหาลองมึงอยู่โอ
ปูทาง้
ฮึบปั่นเป็นอยู่บ่ล่ะ ปาโตพี่น้องเอ้ย พุ่น เอา วนไปพุ่นวนไปพุ่นวนมาพี่บัดนี้ ว้าว <laughs> พอดีบ่ล่ะพอดีบ่
โดย
มักอยู่บ่มักอยู่บ่
มัก
มักบ่สีนี่
โดย
มักสีนี่เนาะอ่ะ คันเบาอันคันลุงเอาให้เจ้าเอาบ่
เอา
เอาบ่
โดย
ลองมึงดูหมักลิงมันดังอยู่หมักลิงมันน่ะ ใช่ใช่คือเงียบแต่พี่น้อง <laughs> มันแน่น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 เบิ่ง ไปพี่เจ้า โอ้แต่เก่าคือหลังเดี๋ยวจะเฮ็ดไม่ก็ได้ดอกดูละ เอาบ่บ่เอาให้เอาบ่
เอา
เอาบ่
โดย
ได้เดี๋ยวสิปั่นไปใช้ไรนี่
ไปปั่นไปโรงเรียน
ปั่นไปโรงเรียน
โดย
โอ้ดีใจวะดีใจวะ
ดีใจแห้ง
ดีใจแฮง
โดย
คิดว่าว่าสิซื้อมาให้อยู่บ่มื้อนี้ ฮะ คิดอยู่บ่คิดว่าสิซื้อมาให้อยู่บ่
โดย โดย
โดย <laughs> คือบ่ได้บอกคือบ่ได้บอกคือสิคิดว่าซื้อมาให้เจ้า บ่ คิด
คิด
บ่ เอ้ยงามบ่สีนี่งามบ่ลูก
งาม
งาม อ่า เอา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 เดี๋ยวอันนี้จะน้อยเป็นน้องไปเอามาม่าก่อน ไปปั่นมือเฮือนมาที่นี่เฮา
คือนั่นไหนคือ
ฮะ มาทางนี้มาทางนี้ไป อ่าโต ยิ้มเปื่อยๆมาที่นี่ไทยกว่าย่างไปอยู่ได้เนาะลูกหลานเนาะ
เฮ้ยจะยึดดับเด็ดดีเด็
ย่างมื้อเช้าย่างไปชุมือบ่เจ้าน่ะ
โดย
ย่างไปผู้เดียว เออ ไปลูกป่าไป
นับไหน
โอ้ นี่เอาลองเบิ่งแล้วบาดที่นี่ปั่นจักรยานไปโรงเรียนแล้วบาดที่นี่ เอาเอาเอาพี่น้องเอ้ย
จิบจ่ายยังบ่จ่าย
คุณพ่อกับแม่เพิ่นยิ้มเป้ยเป้ยแล้วพี่น้องเอ้ยน่ะ
จิไปđâu chứ
สื่อเนาะอ่าผู้ใหญ่เพิ่นให้ลุงซื้อกันว่าจักรยานมาให้ทางน้อง แก้วตาพี่น้องเนาะเพิ่นดีต้นศาสตร์นางย่างไปโรงร่ำโรงเรียนว่าซั่นว่า
เจ้าถ่า
อ่าเพิ่นก็เลยให้ซื้อมาอ่ามอบให้น้องเพิ่นพอได้ไปโรงเรียนยามมื้อเช้า พอได้อันว่า
เต็นละเป็นอันเจอ
อ่า อันนี้ พอให้น้องอ่า มีกำลังใจไปร่ำไปเรียนหนังสือ เอ้ยเนาะ เอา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  เป็นยังไงงามอยู่ถึกใจอยู่บ่
โดย
โอ้ เห็นเพลงนี่เห็นว่าเห็นจักรยานคันนี้นี่คิดถึง อ่าพี่เสกโลโซพี่น้องเนาะจักรยานสีแดง <laughs> โดยเอาลูกหลานเอามามาอ่ะ
ขอบใจเด้อ
ไว้กินแมลงอ่าเตอเวลาต้มเนี่ยก็ อ่าอย่าสูบแห้งร้ายมันสิดีดเข้าตามันสิแสบ <laughs> คิดอยู่บ่ว่าลุงสิซื้อมาให้ถามมาอีกทีนึง
คิด
คิดลุงไม่ได้บอกเจ้านะว่าลุงสิซื้อมาให้เจ้านะ ฮะ เจ้าเห็นแต่ลุงมาพุ่นบ่ดูว่าในใด
เห็นแต่ลุงมา
เย้หมายความมีความหวังอยู่นะนี่เนาะ
โดย
เออจะพอเวียนไปเวียนมาอยู่วนไปวนมาอยู่
ห้ามตะกอยลับ
ฮะ ว่าเพิ่นตอนลุงมาน่ะพี่น้องลุงก็บ่ได้นี่คือว่าเชื่องมาอยู่คือเห็นว่ะ
โดย
เพิ่นเห็นบ่
เห็นแต่ขุดจิรอ
โดย
เพิ่นคุดจิรอเพิ่นเห็นบ่ ฮะ คันพอดีงามเนาะล่ะเนาะซำนี้เนาะ
โดย
ปั่นไปโรงเรียนยามมื้อเช้า
โดย
เออได้ทันแล้วนี่
มัน โดยมาพอบ่ได้ย่างน้ำหมู่เพิ่น ฮะพี่น้องเอ้ยยามมื้อเช้าอันอ่า
ก็ห้ามตะกอยตะลับ
อ่า
ก็ห้ามตะกอยลับได้ไหม
พ่อน้องอ่าบ่มีรถ ไปส่งน้องยามมื้อเช้าหมู่วัดพ่อเขาเจ้ามีรถไปส่งเนาะ
โดยแม่
แล้วบัดทีนี้แหละน้องย่างไปผู้เดียว
โดย
ตอนกลับมาตอนเที่ยงตอนหยังสิมาพร้อมกันบ่
บางทีก็มาพร้อมกันบางทีก็หมู่เมื่อปะได้หมู่มีพ่อแม่ก็มีรถแล้วก็เขามารับเอา
เออเขาเจ้าไปรับ
โดย
แล้วน้องก็มาผู้เดียว
โดย
เออ โดยโดยโดย เอาอีหลายลุงก็เป็นสะพานบุญซื้อมาให้เจ้าใส่มันเป็นประโยชน์ อ่า ใส่ไปทำไปเฮียนอ่า ไปซื้อหมกเพชรกับปั้นไปรถ <laughs> <laughs> โดยอ่าไปเก็บรักแร้กับปั้นไปรถแป๊บเดียว มุน <laughs> แป๊บเดียวไปเมืองเวียดนะโดยเอาเอาพี่น้องเนาะอันนี้ก็คืออ่าเป็นทางไอ้ใหญ่ใจะดีเพิ่นอ่าบ่ประสงค์ออกนามเพิ่นอันอ่าเห็นลุงถามน้องเมื่อนั้นว่าย่างไปโรงเรียนว่าซั่นว่าบ่มีรถเพิ่นก็เลยอ้าวให้ลุงมาเป็นสะพานบุญให้ทางน้องแก้วตา มักบ่ล่ะมักบ่สีนี่มักบ่มักมักอยู่บ่มักอยู่เนาะ
มัก
แห้งแล้ว
ฮะ <laughs> เออคิดอยู่บ่ว่าสิได้
คิด บ่คิด
บ่คิดบ่คิดว่าสิได้
โดยบ่มี
โดย
เออ
เงิน
บ่มีเงินบ่คิดว่าสิได้เลย
โดย
อ่าคันนี้อ่าตกอยู่ สองพันหนึ่งร้อย บาทอ่าเพิ่นเพิ่นขาย สองพันหนึ่งร้อย บาทอ่าแต่อ่ามันก็ซ้ำนี่แน่นอนเนาะ
โดย
อ่าเพราะว่ามันอ่ารุ่นประมาณกลางพี่น้องบ่แม่นถือว่าใหญ่อ่าเกินไปบ่ใหญ่บ่น้อยพี่น้องเอ้ยพุ่นแม่นหยังเด้บัดที่นี่เว้าหยังกันเด้
ดักแด้
อ๋อ
อะไรขึ้น
<laughs> โดยเออในในต้มมาม่าได้กินเนาะมื้อแลงแก๊สหนึ่งนี่จักมื้ออ้ายแก๊สหนึ่งคิดว่าบางเทื่อน่ะลูกหลายคนสิแป๊บเดียวได้เนาะ
แป๊บเดียวประมาณสี่ห้ามื้อก็หมดเขากิน
<laughs>
ก็เฮ็ดเป็นอาหารกินแล้วก็มีต้ม
จักหน่อยต้มจักหน่อยต้มไปเนาะ
แม่น
<laughs> คนละห่อสองห่อเขาเดียวเนาะ
โดย
เออเอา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 จากไหนก็อีละขอบบุญขอบคุณทั้งพ่อใหญ่เพิ่นซื้อมาให้จ้ะลูกละขอบคุณขอบคุณพ่อลุงนะลูกเด้อเพิ่นบ่ประสงค์ออกนามที่ซื้อจักรยานมาให้เจ้าเอ้า
ขอบใจเด้อผู้ใหญ่ใจดี ให้ร่ำให้รวย ให้ได้เงินคำนำแก้ว ขอบใจ
โดยฮะพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวตารางที่ป้า
ถือว่าโอเคแหละผ่านแหละผ่านแหละซำนี้นะอ่าบ่เก่งถือว่าเพิ่นเข้าโรงเรียนนี่เพิ่นยังนี่ได้เนาะ
โดย
คันบ่เข้าโรงเรียนนี่มึนตึบเลยพี่น้องเอ้ยแต่บอกให้บอกเว้าตามหลังก็ยังเว้าบ่เป็น
โดย
อ้าวอีหลีได้เว้าความจริงแน่นี่นะอันนี้ก็คืออ่าเป็นจักรยานของอ้ายใหญ่ใจดีเพิ่นพี่น้องเนาะเพิ่นอ่าเห็นลูกเห็นหลานย่างไปโรงหำโรงเรียนก็เลยอ่าซื้อให้ลุงซื้อมาให้น้องว่าซั่นว่าโอ้ตอนเลือกคือบ่ได้งามปานใดบัดมาอันนี้แต่คืองามแท้บัดที่นี่
น้ำมัน
อันนี้บ่เพิ่นว่าพอมาอยู่ผู้เดียวได้งามกูบ้านกูเมือง ตอนอยู่ร่วมกันเลือกแล้วเลือกอีกแล้วว่าจะคันไหนสิงามกว่าหมู่ว่ะอ่าโดยโดยโดยเอาเนาะข้าวกินก็เบิดแล้วติเอ้ย
โดยหมด
หาหน่อไม้อ่าขาย
โดย
ชื่อแต่ละมื้อ
แม่นแล้ว
โอ้โดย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 เอาเอาเอาโดยเอาได้บัดทีนี้ลองมึงดูแกะดูแกะดูแกะออกแปลงโฉมมันดูมันสิเป็นแบบใด อ่าจะว่าอ่าลุงเอาเต็กมาเจ้าคอเบี้ยวไปจากพี่น้องอันนี้เบี้ยวบ่ลังเอาลองเบิ่งดูลองเบิ่งดู
ดีแล้ว
บ่เบี้ยวบ่โอเคเนาะโดยอ่าแกะรถแกะรถอ่าแกะแล้ว
โดย
กะ
ลุยเลยบัดทีนี้อ่าบืนเศร้านี่ป้าไปโรงเรียนหมู่กระท่วงแล้วแกตาเอามาแต่สายจักอันอ่ารถถีบไม่สิว่าเลยเนาะฮะหมู่ถามกับปากได้เด้อบืนน่ะเด้อ
โดย
หมู่ถามก็สิว่าลุงเฮิมเอามาให้สิว่าเลยเนาะเอ
โดย้
ยโดยโดยโดยอันนี้ก็คืออ่าผู้ใหญ่เพิ่นพี่น้องเอ้ยก็เห็นลูกเห็นหลานบ่มีอ่ารถปั่นไปโรงร่ำโรงเรียนซื้อมาอ่าให้กำลัง
ต่อบอก
แกอยู่
ใจทางน้องแก้วตายังขี่ไล่ก็ให้จบอ่าปห้ามสี่ซะ
โดย
อ่าพอได้อ่านได้เขียนออก
แม่
โดย
น่ะ
โอเคสันเฮาเมื่อเด้อเด้อสายเด้อ
โดยขอบใจ
โดยโดยเอาสบายดีเด้
สบายด
อโดยโดยีโดยใช่และล่ะมาเอาขอไม้ได้นัง
กินข้าวก่อนไป
ฮะ
กินข้าวก่อน
บ่เป็นหยังไงเดี๋ยวเฮาหานี่เฮาเมื่อยเฮาตื่นแต่เช้าโพดมื้อเช้านี่ตื่นแต่เช้าโพดแล้วบัดทีนี้เนี่ย
ที่ลงเลย
อ่าฟังเบิ่งว่าอ่าว่าสิกลับลงไปก็รถมันฮ้อนแต่ฟังเบิ่งพักรถก่อนจักเล็กจักน้อยคันว่ามันบ่อันนี้
ดังเจอ
แล้วก็สิลงเมื่อบ่แลงคันว่ามันบ่ทันก็สิลงเมื่อมื้ออื่นว่ะอ่าขับรถเมื่อยแฮงพี่น้องเอ้ยโดย
ตรังจริง
ไปไปไปเด้อเด้อไปเด้อเด้อบัดที่นี้เนาะอ้าวพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ลุงกาอ่าเป็นสะพานบุญมามอบอ่าอ่าพาหนะให้น้องแก้วตาไปโรงร่ำโรงเรียนอ่าให้น้องเพิ่นมีกำลังใจเนาะที่อ่าให้ร่ำให้เรียนต่อพี่น้องเอ้ยบางเทื่อย่างไปซุมื้อกระท้อได้เด็กน้อยไปหาหน่อไม้หน่อมันมาแล้วย่างไปโรงร่ำโรงเรียนอีกว่าซั่นว่าน้ำในใส่ซอยก็อ่าได้แล้วเนาะพี่เนาะเอาสำหรับคลิปนี้ลุงต้องกราบขอบคุญขอบคุณขอบมุขขอบใจพี่น้องเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจเข้ามาเบิ่งมาชมโดยที่บ่ข้ามโฆษณาให้ลุงเฮิมในทีมงานเนาะพี่เนาะขอขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ขึ้นมาผู้เดียวทางบ่เตียทองเพิ่นว่าเพิ่นสิขึ้นมาตามหลังมื้ออื่นว่าซั่นว่าจักอ่าสิขึ้นมายามใดเนาะพี่เนาะพุ่นลองแล้วทั้งนั้น <laughs> เอาจังได๋ก็ตามแต่พี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะไอ้ใหญ่ใจดีเฮาขอให้อยู่ดีมีแฮงอย่าเจ็บอย่าจนลำๆรวยๆสุขภาพเข้มแข็งเป็นจังได๋นางปันคักอยู่บ่
โดย
มอนลอยๆพุ่นได้น้องซ้อนท้ายอีกว่าที่นี่อ้าโธ่เอาเอาเอาพี่น้องเอ้ยไปเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายสบายดีเด้อเบิดสุขุสุคนอยู่ดีมีแห้ง เอฟ ซี ระวังในและก็ต่างประเทศเนาะไปแล้วพี่น้อง